โอเคครับผม ส่งงานโดรนนะครับ เฟรม สามสามศูนย์ นะครับ ลำของพี่ยุทธนะครับผม อันนี้ทดสอบบินนะครับผม ส่วน option เพิ่มเติมเดี๋ยวรอพี่ยุทธแจ้งอีกทีนะครับ ว่าต้องการจะให้เล่นอะไรบ้างนะครับ โอเค นี่นะครับ มีส่ง beeper ได้นะครับ ส่งเสียง เอาไว้ค้นหาลำนะครับผม แล้วก็ขณะบินก็สามารถส่งเสียงได้ด้วยนะครับ สวิตช์นี้เป็น flight mode
Normal mode on.
ครับผม ส่วน นี้เป็น switch arm นะครับ
Two high, two low. Vario on.
โอเคหนูดูที่ลำนะ
Two high.
อันนี้เป็นโหมด Angle นะครับ
Two low.
เห็นนะครับ ถ้าดีด Angle ก็จะมีไจโรนะครับ ปรับขนาดพื้นเอง เมื่อกี้ผมบินด้วยโหมด manual นะครับผม มันก็จะออกอาการแล้วแต่มือเรานะครับ เพราะมันต้องกันนะครับ ตัวนี้บอร์ดของ เอฟ โฟร์ นะครับ Omnibus เอฟ โฟร์ เอส ดี เอ่อ เวอร์ชันสามนะครับผม มีบารอมิเตอร์นะครับ บารอมิเตอร์ทำงานเมื่อคันเร่งอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เขาจะรักษาความสูงใช้ใบแปดนิ้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะบินด้วย manual อีกทีนะครับ อันนี้คือ manual นะครับ เราต้องกันเองทุกแกนนะครับ ก็เหมือนควบคุมเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะครับผม ต้องคอยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวบินกลับมาเล่นง่ายสุดคือ Angle Mode นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอียงนะฮะ พอดีด Angle ปุ๊บ นะครับ เขาปรับของเขาเอง โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่ยุทธ ที่เหลือก็โปรเจกต์พี่ยุทธแล้วนะครับ ขอบคุณครับ มาบินกันครับ